Creative Young Designers Season สอง
นักศึกษาเรามีความสามารถมากในการที่จะหยิบผ้าขาวม้าซึ่งในมุมของผมเองอย่างที่ผมเรียนไปมันมันไม่น่าจะมาอยู่บนเสื้อฟุตบอลได้แต่น้องๆทำได้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นความภาคภูมิใจ
พอเห็นน้องๆออกแบบมาก็รู้สึกว่าชื่นชอบ แล้วก็คิดว่าน่าจะเอามาร่วมกับสโมสร เพราะตัวทางสโมสรเองหรือส่วนตัวเองนะคะก็มีความชื่นชอบและหลงรักในความเป็นผ้าขาวม้าอยู่แล้วค่ะ
วันนี้ก็คือเราอยากให้เด็กย้อนกลับมาดูนะครับรากเหง้าของศิลปวัฒนธรรมเราแหละอย่างเช่นผ้าขาวม้าเนี่ยให้เขาดึงดึงความเป็นเอกลักษณ์นะครับมาอยู่ในรูปแบบของอัตลักษณ์ก็คือ product ใหม่ๆให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ ก็คือคนพวกเขานี่แหละนิยมแล้วก็รู้จักนำมาใช้นะครับไม่ว่าในเรื่องของการพัฒนา
ที่ได้เห็นผลงานของน้องๆออกแบบมาอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันสวยมากเลยแล้วก็ดูเป็นวัยรุ่นแล้วก็ใส่ได้จริงค่ะน่าใส่มากเลยค่ะ
มันเป็นการรวมตัวกันระหว่างชุมชนแล้วก็นักศึกษาแล้วก็ออกแบบมา support กับกีฬาได้อย่างลงตัวเลยครับ
ขอบคุณทางไอซ่าแล้วก็ทางสโมสรนะคะที่ให้โอกาสนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือในการออกแบบทั้งเสื้อผ้าทั้ง ชุดของที่ระลึกนะคะหนูรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้ร่วมกับโครงการนี้ค่ะมันสำหรับหนูมันยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน